ก็จริงๆก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่วันนี้แสดงออกด้วยบรรยากาศอย่างอบอุ่นนะครับมาอย่าง แน่นหนาฝาคั่งนะมากันหลายคนแล้วก็แสดงออกผ่านยอดบริจาคนะครับที่ตอนนี้เนี่ยด้านหลังผมก็น่าจะทะลุ 16 ล้านบาทไปแล้วนะครับรวมถึงยอดสมัครสมาชิกที่ปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 26,000 คนนะครับก็ไปต่อครับก็ผมคิดว่าเป็นการแสดงออกว่าพรรคประชาชนเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆครับ
จากที่บอกว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะได้100,000ภายในเดือนนี้ มีการตั้งเป้าใหม่แล้วคะจากที่เห็นตอนนี้ค่ะเห็นบรรยากาศตอนนี้มีการตั้งเป้าใหม่หรือยัง
ครับ ก็จริงๆไปต่อเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครบเป้า 100,000 คนเราก็คงไม่ได้ปิดรับสมัครก็ยังขยายฐานสมาชิกไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยเราต้องการสร้างแนวร่วมให้มากที่สุดสู่เป้าหมายในการเลือกตั้ง 2570 ที่เราอยากสร้างรัฐบาลในการแข็งแรง
จากนี้ไปเราจะมีการเป็นแคมเปญที่แบบหลังจากนี้ไปเดินสายตามจังหวัดต่างๆหรือภูมิภาคต่างๆยังไงบ้างคะ
ครับมีแน่นอนครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวบ่าย 2วันนี้ก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับรวมถึงทีมงานจังหวัดสาขาพรรคนะครับที่ปัจจุบันเรา ได้มีการประชุมกรรมการบริหารไปเมื่อวานแล้วนะครับออกระเบียบต่างๆเพื่อให้ไปต่ออย่างไร้รอยต่อเพื่อที่จะสามารถแต่งตั้งทีมงานพรรคประชาชนประจำจังหวัดสาขาพรรคต่างๆได้เพื่อให้ขับเคลื่อนงานต่างๆเนี่ยไปอย่างได้ไม่สะดุด
แผนการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนี่เราต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง
เมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยครับก็เพิ่งมีการประชุมคณะกรรมการสรรหานะครับแล้วก็มีตัวผู้สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวรอความชัดเจนรอประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือผู้สมัครนี่คือเป็นผู้สมัครที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นพรรคสาขาไว้แล้ว
แน่นอนครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงออกว่าเราเองมีความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในพรรคประชาชนนะครับทั้งการเวทีที่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมรวมถึงระบบการบริจาคระบบการสมัครสมาชิกก็ทุกอย่างเดินหน้าต่ออย่างไม่สะดุดครับ
ทางพรรคเองตอนนี้มีการเคาะตำแหน่งรองประธานชิงคนชื่อชิงไหมครับ
ต้องรอในที่ประชุมสสนะครับก็เรื่องนี้มีการหารือกันอยู่ว่าคาดว่านะครับยังไงก็ตามเราน่าจะมีการส่งแคนดิเดตนะครับเพื่อชิงเพื่อยืนยันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ในฐานะที่เราเป็นพรรคที่มีจำนวนเก้าอี้มากที่สุดก็ควรที่จะมีสิทธิ์ในการ เข้าชิงตำแหน่งเก้าอี้ด้วยแล้วก็เป็นการดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่จะได้รับฟังแคนดิเดตที่จะได้แสดงวิสัยทัศน์ในสภาผู้แทนราษฎร
ในส่วนตำแหน่งของพวกกรรมาธิการต่างๆมีผลกระทบอะไรในส่วนของ
เรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอการหารือภายในวิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนจำนวนลดลงแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อจำนวนเก้าอี้ต่างๆในกรรมาธิการอย่างไรบ้าง
ในส่วนของวิปฝ่ายค้านนะคะต้องมีการตั้งอะไรขึ้นมาใหม่ไหม
ตำแหน่งวิปนะครับยังสามารถทำหน้าที่ไปได้อย่างคงเดิมนะครับอันนี้ก็ปรึกษาทางสำนักงานกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าตำแหน่งวิปของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแต่งตั้งโดยประธานรัฐสภา เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำห ก่อนไร้สะดุด
อย่างจำนวนโควต้าของกมทเนี่ยครับเราคิดว่าจะต้องมีจำนวนเท่าเดิมกับตอนที่ก้าวไกลนะครับผมเพราะว่าตอนนี้จำนวนสสของเราก็ลดลงแล้วครับผม
ครับ ก็ตอนนี้อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับเดี๋ยวรอคำนวณดูก่อนนะครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวขอรอความชัดเจนอีกนิดนึง
แต่ว่าการวิจารณ์ที่เรายืนยันว่าจะต้องเป็นของพรรคประชาชนเนี่ยเรามีในใจไหมคะว่าต้องมีการวิจารณ์ไหน
ครับผมคิดว่าเดี๋ยวรอหารือในที่ประชุมสสก่อนนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวพอคำนวณเรื่องของสัดส่วนอะไรออกมาชัดเจนถ้าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยยังไงก็อาจจะต้องมีการหารือกันภายในพรรคว่าเก้าอี้ตรงไหนที่เราจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรบ้าง ครับขอบคุณนะครับ